สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ มาสวน หมดฟ้าหมดฝนแล้ว สิได้มาเตรียมตัวปลูกผักครับ เข้าฤดูหนาว มาเบิ่งปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างครับผม กับกล้องนี่ครับ ป่าปี 63 5 ปี สูงเป็นป่าแล้วครับ มีใบไม้ หญ้าเซาเกิดแล้ว จากเบี้ยต้นละ 10 บาทครับพี่น้อง ผ่านไป 5 ปี เป็นไม้ใช้สอย ไม้กินดอกผักกะเดา ผักขี้เหล็ก ไม้ยูง ไม้ยาง ไม้ประดู่ นี่ครับ ใต้ดิน ความอุดมสมบูรณ์ครับ บัดนี้น้องเบิ่งใต้ดิน ใต้ดิน หมดฝนแล้วทะลุขึ้นมาครับ มันเฒ่าช้างเนาะครับพี่น้อง บักใหญ่เลยเพิ่น จะว่าจักปีแล้วครับ หัวนี่บ่ต้องพูดถึงครับนี่ ดันดินขึ้นมา หัวบักใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือปลูกป่า ประโยชน์สาม ปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างนะครับ นี่ ต้นนี้ต้นกระยอมนี่ เกิดอยู่ฮ่มกระยอมหน่อยๆนะครับ มันเฒ่าช้างใหญ่ๆ เอาไปดึงกินกับน้ำตาล หรือเอาไปบวดใส่กะทิใส่น้ำตาลนี่ครับ แล้งจักหน่อยสิมาขุดครับ ให้มันแบบแล้งๆ มันสิได้มัน มันเหนียวๆ นึบๆ จักหน่อยครับพี่น้อง อย่างนี้เลยครับ